พี่น้องพี่น้องหมองนี้ยายจิ๋วเคยได้เห็ดละโงกก็เลยมาเบิงแต่ว่าไฟไหม้ตะกี้โพ่นนี่สิมีต้นไม้ปกคลุมเป็นอุ้มพี่น้องวันนี้แปลนคัก แต่สิ่งที่เจอมาเบิงจ้าสิ่งที่เจอวันนี้ สิ่งที่เจอไม่มีเห็ดละโงกค่ะ แปลนไปหมดเบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู หนึ่ง เป็นขวยอยู่ที่นี่ หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อยายจิ๋วใส่เบิ่งนี่แตกพะยอพะแยคิดว่าสิแมนบ่ คิดว่าสิแมนบ่ผู้หน้าผู้หน้าผู้หน้า โอ้ยเห็ดเพาะก็ยังออกใส่กัน นี่ อยู่ทางใต้ดินก็สิมีเด้อนี่น้อง โอ้ยต่อกันไปนั่นต่อกันไปนั่นพี่น้อง ผู้ล่ะ ผู้ล่ะเห็ดเพาะออกไหมไหม ดูออกซ่ากันมาอีกมาอีกกองนี่ยังอีกหลายกองอยู่ยายจุโบ ท่านได้หาคักเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดู เห็ดเพาะเห็ดเพาะออก ป้าแปดลายเห็ดเพาะออกนี่นี่นี่แตกแตกนี่ก็สิแม่นได้นี่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อ อยู่ใต้อันนี้อยู่ใต้ต้นไม้นี่ไหม มันก็เจอสิขวดให้เบิ่ง งาน แตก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  อุ้ยผู้ละพี่น้องเบิ่งอยู่ใต้ดินแต่ว่าเป็นดินโพนพี่น้อง เป็นดินโพนนะคะ อืมโพนนี่แตกแตกสีใต้นี่ก็สิแม่นหมดนี่ โอ้ย มาพอเห็ดละโงกกับมาพอ อันเห็ดเพาะบ่อไม้พี่น้องโพนนี่ เคยออกเนาะ แต่ว่า ปีนี้ไม่ออกออกเห็ดเผาะค่ะ พุล่ะสามกองสี่กองเดี๋ยวหาเบิ้งอีกก่อนเด้อจ้าเพาะก็เอา เห็ดเผาะเห็ดหยังกินได้โอ้ยดินแกนเด้ ดินแกนคักจ้า พอเห็ดหยังกินได้ก็เอาเห็ดอันนั้นล่ะ แต่ก่อนมีต้นต้นไม้ปกคลุม เอ้ย มันนี่แปลหลายคนก็เลยมาซองเบิง หนึ่งกำ วันนี้ยายจิ๋วไม่ได้เอาทัพพีมายายจิ๋วเอาเสียมมา เสียมมาค้ำย่ำยางพี่น้อง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะเอาเสียมขวดเบิงเนาะค่ะเนาะเห็นอยู่ โอ้ยมาเก็บกล่องนี้น้ำกัน มาเก็บกล่องนี้น้ำกันนี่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 เห็ดเพาะ ตาสะอ่อนบ่พี่น้อง ดูหอมหายหอมหอมหอมคือเก่าอยู่ อืม อันใดออกรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันออกรุ่นหมูมันก็ดันขึ้นมา พุ่นนะกำนี่ กองนี่ วู้ นี่บ้านได้เก็บหมดบ้านเดียวเสียมขวดขวดหนาเบิง พุ่นล่ะ มันดินแกนพี่น้องจ้า เราต้องใช้เสียมพุ่นล่ะอยู่ใต้ใบไม้ เพราะว่าเราไม่ได้เอาทัพพีมาเราจะเอาเสียม ขวดขวดดูพี่น้อง <laughs> แล้วก็อีกกองนี้มาเก็บกองนี้ มาเก็บกองนี้ก่อนค่ะ นี่ไหมโอ้ย หมานสุเห็ดมือนี่หมานสุเห็ดได้อย่างละนิดละหน่อยพี่น้องจ๋า เห็ดเผาะก็ได้เห็ดเอ่อ ยังว่าบ่ทันได้หมานแต่เห็ดปวก เห็ดเผาะก็ได้เห็ดละโงกก็มา เห็ดทานเห็ดแดง พูดล่ะ นี่ก็แม่นได้นี่ นี่ยายจิ๋วต้องเอาเสียมขวดเอาค่ะแตกพ่อย่อพ่อย่านี่ก็แม่นได้พี่น้องนี่ แตกพ่อย่อพ่อย่าอยู่ใกล้ๆกันนั่น หลายหมองอยู่เก็บก่อนเด้อจ้า เห็ดเผาะหมูที่อยู่อ้อมโพ่นเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆ ประมาณสี่ขีดจ้า กะหลายอยู่เด้เนาะ พูดเลยเด้อจ้ายายจิ๋วได้สำนีละมื้อนี้ ได้เห็ดร่วมมิดร่วมๆกับบ่เต็มตาคือเก่าพี่น้องเกือบเกือบ เกือบจ้าขอบคุณที่รับชมค่ะ